จริงๆ แล้วนะคะคำว่ารักมันไม่พอหรอก ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษหรือว่าสื่อสารกับคนของคุณไม่ได้ เพราะคู่รักต่างชาติค่ะ เขาอยากฟังคุณพูด อยากรู้จักตัวตนของคุณมากขึ้น ถ้าคุณเงียบเขาก็จะไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใคร คุณมีความรักจริง ๆ ให้เขาไหม แล้วความสัมพันธ์มันก็จะสามารถที่จะจบเร็วได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งโค้ชชะเอมจะบอกเลยนะว่า หลายคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ บอกว่ารักรักรัก แต่เราไม่สามารถที่จะสื่อสารผ่านความรู้สึกในใจออกไปได้นะคะ ดังนั้นโค้ชชะเอมได้เตรียมคอร์สออนไลน์สื่อสารได้มัดใจฝรั่งค่ะ ที่จะเป็นแนวทางนะคะทำให้คุณประสบความสำเร็จและสื่อสารและพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าโค้ชชะเอมเคยเป็นคนนั้นมาก่อน เป็นคนที่อยากมีแฟนต่างชาติ เขินอายไม่กล้าที่จะพูด แต่ตอนนี้สามารถที่จะพูดคุยและเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดได้แล้วค่ะ โค้ชชะเอมได้รวบรวม แล้วเอามาส่งต่อคุณจะสอนในสไตล์ของโค้ชชะเอมนะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับสอนในห้องเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ แต่จะเป็นคอร์สออนไลน์คุณสามารถเรียนเวลาไหนก็ได้ แล้วทีนี้โค้ชชะเอมจะมาสอนคุณในเรื่องของการฝึกออกเสียง เราจะได้เรียนด้วยกันตัวต่อตัวด้วยค่ะ ดังนั้นใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอม หรือว่าโทรหรือแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับโค้ชชะเอมได้เลยค่ะ